ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งเรือที่จังหวัด
เรียวาง
สิงห์บุรีนะครับอำเภอพรหมบุรี แถวแถววัดชโยนะครับ
อะไร เรื่อง
เป็นฝั่งตะวันออกนะครับ
ตู้
ตอนนี้น้ำก็กำลังท่วมเลยนะครับ นี่นะครับ สงสารชาวบ้านเหมือนกันนะครับ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาล้นฝั่งเลยนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอ้โห นะ นี่ครับความทุกข์ของชาวบ้านนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีท่วม ดูครับต่ำ น้ำสูงกว่าบ้านตั้งเยอะนะครับผม นี่ก็มากันสองลำนะครับ
นี่ลำนี้ของใครลำเนี้ย
นี่นะครับ นี่นะครับเป็นเรือขนาด6 เมตรนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับผม สำหรับคลิปนี้
คนมาวัดได้
สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนะครับ
วัดบางไหน นายกไปยุ่งไปท่าพอได้ ก็ได้